โอเคครับ สวัสดีครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ในที่สุดมันก็มาถึงสักทีนะครับ เป็นวันที่เรามาเปิดการ์ดกันอีกแล้วนะครับผม หลังจากหายไปเกือบ2ปีนะครับ ด้วยสถานการณ์โควิด หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่มาวันนี้นะครับ ผมได้นำกล่องนี้มาเปิดให้น้องๆดูแล้วครับผม กล่องนี้นะครับเป็น Booster Pack นะครับ ชื่อว่า Battle of Chaos นะครับ หรือ Battle of Chaos นั่นเองนะครับ แล้วแต่จะออกเสียงนะครับ ก็ไม่เสียเวลาไปแกะเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับ แกะซองข้างหน้าออกแล้วนะครับผม คือตัวนี้นะครับ ตรงหน้ากล่องมันจะเป็น Monster Fusion นะครับ ชื่อว่า Dark Master of Chaos นะครับ เป็น Monster ที่ Fusion ระหว่าง Black Legion กับ Chaos Soldier นะครับ ก็ข้างในก็อาจจะมีตัวนี้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวแกะออกมาเลยนะครับ ว่ามันมีเท่าไหร่กันนะครับผมนี่ครับ พอแกะออกมานะครับ ก็จะมีโทเค็นมาก่อนเลยนะครับ เป็นโทเค็นที่ติดมากับตัวกล่องเนี่ยครับ ของเจ้ากล่องนี้เลยนะครับผม ซึ่งมันเอามาเล่นในกติกาได้ด้วยนะครับ เป็นโทเค็นชนิดหนึ่งครับ ซึ่งที่ผมได้ก็คือเป็นเจ้าตัวเดียวกับปกเนี่ยแหละครับ เป็น Dark Master of Chaos นะครับ โอเค ก็ถือว่าอยากได้อยู่นะครับผม ตัวนี้ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีแพ็คอยู่นะครับ อันนี้จะเป็น promo นะครับของกล่องนี้นะครับ มันจะมีเขียนว่าบวก1 promo ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันที่หลังแล้วกันนะครับ เก็บไว้ก่อน ในนี้ก็จะประกอบไปด้วยแพ็คนะครับ ทั้งหมด 30 แพ็คนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาก่อน เก็บกล่องไว้ นี่ครับ ทั้งหมดนะครับ 30 แพ็คนะครับ แพ็คข้างในก็จะมี 5 ใบนะครับผม ก็เอาไปคูณเอานะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะคละให้มันไม่เหมือนที่มาจากโรงงานนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะไปเปิดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดทุกซองออกให้หมดนะครับ แล้วก็จะมาเปิดกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ตัดส่วนล่างของทุกซองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมจะแบ่งเป็น 6 กอง กองละ 5 ใบนะครับ รวมเป็น 30 แพ็คนะครับ มาเลือกเลยดีกว่าครับ จะเปิดอันไหนครับ ผมเลือกอันกลางก่อนแล้วกันนะครับผมเอาละแพ็คแรกนะครับ ไม่ต้องลุ้นอะไรมากครับ ชิวๆ นี่ครับ ดูตามไปนะครับผม จอมเวท Exceed นะครับโอ้สวยแล้วเนี่ย โอ้อันนี้เป็น super rare นะครับเป็นการ์ดเวทมนต์นะครับก็ไม่รู้จักชื่อนะครับแต่ว่าน่ารักดีนะครับเป็นนก มันก็เป็น rare นะครับผมโอเค ผ่านไป1ซองนะครับโอ้ไม่ได้เปิดนานครับตื่นเต้นมากเลยครับ ก็ซองต่อไปนะครับ ซองที่2โอเคมา จิ้งหนังเงือก โอ้เป็นของ support บูไอนะครับอันนี้ แล้วก็เป็น rare ครับ เป็นการ์ดเวทมนต์นะครับระดับ rare โอเค สองครับ ซ้ำนี่นะ อันนี้เหมือนจะเป็น support แบ็กเวเชียนนะครับ เหมือนจะเป็นตัวหุ่น โลงศพ โอ้ยไปนี้เป็นการ์ดกับดักเป็น super rare นะครับ นี่ ในเรื่องความ rare ของการ์ดนะครับถ้าใครยังดูไม่เป็นนะครับแนะนำให้ดูวิดีโอเก่าที่ผมเคยอัพไว้นะครับผมที่แนะนำระดับความ rare ของการ์ดแต่ละชนิดนะครับผม ค่อนข้างละเอียดนะครับแต่ว่า มันเริ่มมีความ rare ใหม่มาแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ โอเคนี่ก็เป็น rare เหมือนเดิมโอเค ต่อไปเลย ซ้ำนะครับ อันนี้จะเป็น monster theme ไดโนเสาร์นะครับ ไดโนลูเฟีย ผมว่า concept เขาเท่นะครับธีมนี้เท่มากเลยมันเหมือนกึ่งไซบอร์กกึ่งไดโนเสาร์นะครับแต่เป็นตัวนี้ต้องเป็นเผ่าไดโนเสาร์นะครับตรงเผ่ามันตรงนี้ เท่มากเลยครับผม DDD การ์ดกับดักแล้วก็เป็น rare นะครับเป็นการ์ด monster effect นะครับซึ่งไม่รู้จักนะครับ <laughs> ข้ามเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็น แวมไพร์นะครับธีมนี้ นี่เป็นหมูป่านอร์ดิก ดักแล้วก็เป็น rare นะครับเป็นการ์ดเวทมนต์โอเค ของแรกไปแล้วนะครับผม สองเรื่อง มา Synchro Monster ครับ ผู้หญิง แมว จอมเวท การ์ด เวทมนต์ฟิลนะครับ แล้วก็เป็น rare นะครับ S Force นะครับ โอเค อย่างรวดเร็วนะครับ ได้ซ้ำเยอะจังโอ้ยไดโนลูเฟีย เป็น เวทมนต์ต่อเนื่องนะครับเป็น XYZ ก็เวทมนต์ต่อเนื่องอีกทีหนึ่งเป็น rare นะครับผม ชึบนี่ก็เป็น DD นะครับ เป็น rare เป็น Monster Pendulum นะครับผม นอตริก โอ้ยอันนี้เป็นการ์ดฟิวชั่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Blue Eye Tyrant Dragon หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ใช่ครับตัวนี้ครับ Blue Eye Tyrant Dragon นะครับ เป็น การ์ดฟิวชั่นนะครับ ระหว่าง Blue Eye 1 ตัวกับ Monster เผ่ามังกร 1 ตัวนะครับผม Blue Eyes Tyrant Dragon นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Synchro Monster นะครับ เป็น rare นะ เป็นนักรบต่างมิติครับผม โอเค ไป เป็น rare ครับการเวทมนต์นะครับผม เอาต่อไปนะครับผมเอากองนี้เลย ไป โอ้อันนี้ผมเป็น super rare นะครับอันนี้ ตัวนี้นะครับเป็น monster พิธีกรรมนะครับ เป็น ธีม Magician ด้วยนะครับผม นะครับ เป็นธีม Magician นะครับ มีชื่อว่า Illusion of Chaos นะครับ ก็เป็นจอมเวท ใบหนึ่งนะครับ ที่เป็น monster พิธีกรรมนะครับผม โอเค สวยนะครับ ก็อันนี้โหเป็น support Blue Eye นะครับ เป็น Lord of Dragon นะครับ อย่างเท่ แต่เสียดายที่ผมไม่ได้เป็นสาวก Blue Eye นะครับ โอเค ต่อไป ได้เยอะ ได้บ่อยนะครับตอนนี้ จึ๊บ นี่โอ้ย ตัวนี้ก็สวยนะครับ น่ารักนะครับ ผมชอบธีม จอมเวทอยู่แล้วครับ จอมเวทที่เป็นธีม Black Magician นะครับ เจ้า Magikuribo นั่นเองนะครับผม นี่ไงแต่งตัวเป็น Black Magician เลย โอเค สวย น่ารักนะครับ ชอบครับ ชอบแบบนี้ ต่อไป เอ้า อันนี้เป็นMagnet Warrior นะครับ ตัวนี้ จำไม่ผิด Magnet Warrior Epsilon นะครับ ผมเคยท่องไว้ ผมจำได้ตัวนี้ มันจะมีตระกูล Magnet Warrior นะครับ ที่เราเคยเห็น เป็น Magnet Warrior Alpha Magnet Warrior Beta แล้วก็ Magnet Warrior Gamma นะครับ ซึ่ง 3 ตัวนั้นก็คอมโบกันได้นะครับ ซึ่งมีตัวนี้เข้าไปน่าจะช่วยได้อยู่นะครับผม Magnet Warrior Epsilon นะครับ ไดโนลูเฟียอีกแล้ว โอ้นี่เป็นการ์ดกับดัก จึ๊บ โอ้ยอันนี้เป็น rare ของทีมบูไอนะครับ Ultimate Fusion นะครับ น่าจะช่วยได้เยอะในการอัญเชิญ Ultimate Dragon ออกมานะครับ โอเค หมูป่านอร์ดิกอีกแล้ว ได้อีกแล้ว ตัวนี้สวยจัง ไอเจ ดัก แล้วก็โอ้วันนี้เป็นการใช้ Monster Reborn ใน turn ของอีกฝ่ายนะครับ ซึ่งปกติการเวทมนต์ที่ใช้ turn อีกฝ่ายได้ต้องเป็นการเวทมนต์แบบ ความเร็วสูงครับ การเวทมนต์แบบฉับพลันนะครับ แต่ว่าถ้า มีใบนี้ก็จะใช้ Monster Reborn ใน turn ของคู่ต่อสู้ได้นะครับผม โอเค รายละเอียดผมก็ไม่รู้ขนาดนั้นครับ ผมได้ยินคร่าวๆมา ผมเป็นนักสะสมนะครับ ไม่ใช่เป็น Duelist โอเค ไปต่อ ไป ตัวใหม่มาละ จอมอีกแล้ว เวทมนต์เอา Ultimate Fusion มาแล้วครับผม เป็น Rare นะครับ โอเค ต่อไปผมเลือกอันนี้ เป็น rare อีกแล้วนะครับ เป็นเวทมนต์อีกแล้วครับ ซ้ำ <laughs> ภาพอาจจะเปลี่ยนไป ไม่เหมือนคลิปกันก่อนนะครับ เพราะว่าผม ใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่ถ่ายนะครับ เรื่องภาพเรื่องเสียงอาจจะ ไม่คุ้นกับ คลิปก่อนๆนะครับผม ถ้ามันดีไม่ดีไงติชมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ มาอีกแล้ว เปิดอย่างเร็วเลยไม่ได้เปิดนาน ดีๆนะครับ ได้อีกแล้ว โอ้กี่ตัวเนี่ย เกิน4แล้วเปล่า ไม่เดนวอริเออร์เอฟซิลอน ตัวนี้นะครับ ตัวหน้าปกนะครับ แต่เป็นระดับ Ultra Rare นะครับ เนี่ยผมอยากได้ตัวนี้แล้วแหละ แต่ถ้าเป็น Ultimate หรือ Secret จะดีมากเลยครับ แต่ว่าก็โอเคครับ อย่างที่เคยไปใน ต้นคลิปนะครับ ตัวนี้ เป็นการ์ดฟิวชั่นของ Black Magician กับ Chaos Soldier นะครับ ก็เท่ครับ แต่ว่า art นี่เอ็นเอียงไปทาง Chaos Soldier ส่วนใหญ่นะครับ ความเป็นจอมเวทมัน ไม่ค่อยจะมีครับ โอเค เปิดการ์ดแต่ละครั้งนะครับ ผมจะไม่ลุ้นผมอยากได้อะไรครับ ผมได้อะไรผมก็ได้ครับ ไม่ได้ตั้งเป้าไว้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะผิดหวังนั่นเองนะครับผม ผมเป็นชอบสะสมการ์ดสวยนะครับ การ์ดไหนสวยแต่ไม่มีราคาผมก็โอเคนะครับ ชึ้งอีกแล้วนักรบต่างมิติ ชึ้ง โอ้ตัวนี้เป็น มังกรนะครับ ทีไมออสนะครับผม ตัวนี้ เท่ดี มังกร แต่ผมไม่ใช่สายมังกรซะด้วย ผมเป็นสายจอมเวท หมายถึงชอบนะครับ ไม่ใช่เล่นนะ เพราะเล่นก็ไม่เป็นนะครับ สะสมอย่างเดียว เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ โฮโลครับอันนี้ โอ้ แหม่ ตื่นเต้นเหลือเกิน แต่ไม่กล้าแสดงออก <laughs> โอเค ตัวนี้นะครับ เป็น Holographic Rare นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Guardian Chimera นะครับผม โฮโลสมัยนี้มันทำมาวิ่งวับดีจังเลยนะครับผม เป็น Holographic Rare นะครับ ดูนี่ โอ้โห โอเค ผมว่าผมคุ้มแล้วแหละ อาจจะไม่มีราคาสูง เท่าแบบคืนทุนอะไรนะครับ แต่ผมว่าคุ้มสำหรับความรู้สึกของผมนะครับ ผมว่ามันสวยดีครับ ผมสะสมการ์ดสวยครับ แล้วตระกูลที่ผมชอบ ผมจะชอบแบบ Ultra Rare Ultimate ที่มัน สะท้อนแบบนี้ แล้วก็ holo ที่เป็นแบบนี้ก็โอเคอยู่ครับผม โอเค ได้ อยู่ในนี้ก่อนเนาะ ผมจะไม่บ่นนะว่าผมอยากได้นู่นนี่นั่น เพราะว่าเดี๋ยวมันจะผิดหวังนะครับ เป็นแรนะครับ แอนโนเฟีย ชึบ ตัวนี้เป็น Ultra Rare นะครับ ตัวนี้ ไม่มั่นใจชื่อเหมือนกันนะครับ โอเค เอาเป็นว่ามันสวยแล้วกัน <laughs> Ultra Rare ผมโอเคหมดนะครับผม โอเค ตัวนี้เป็น rare นะครับ ตัวนี้เป็น ธีมอะไรนะนึกไม่ออกธีมไดโนลูเฟียน่าจะใช่นะครับ เป็นกึ่งไดโนเสาร์กึ่งไซบอร์กเนี่ย โอเค พูดเยอะก็ไม่ได้ครับไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ครับสะสม เอฟซีลอนมาอีกแล้ว ไดโนลูเฟียมาอีกแล้วนี่ไง ultra rare นะครับคือแบบพึงพอใจสำหรับผมมากนะครับ อะไรก็ได้ ultra rare นะครับราคามันไม่สูงด้วย แล้วผมชอบ นะครับ ธีมไดโนลูเฟีย ถ้าผมอธิบายผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยนะครับเพราะว่า อ่านมาผ่านๆจริงๆนะครับผมครับพอสุดท้ายละ หมูป่านอร์ดิก โฟกัสสวย super rare นะครับอันนี้เป็น monster พิธีกรรมอีกแล้วชุบนี่ก็เป็น rare นะครับ super rare โอเคไปต่อ จุ๊บ นี่ก็แซดตุ๊บ Lord of Dragon อีกแล้วไป โอ้ super rare นะครับตัวนี้เป็น Lynx Monster นะครับ super rare art มันเท่ดีเนาะ จึ้งได้ลิงก์2ตัวนี้เป็น rare นะครับ โอเค ลิ้นหมาคุ้ง จุ๊บแวมไพร์เอฟซีลอนอีกแล้ว อ้าวโหตัวนี้เป็น Secret Rare นะครับ มันตัวเมื่อกี้เลยครับ แต่เป็น Secret Rare นะครับผมลิงก์2ใช้ได้จริงๆ โอเคสองสุดท้ายละ นอร์ดิกอีกแล้ว และ ปิงโอ้โห ultimate อันนี้ ultimate แล้วนะครับโอ้โห โอ้ สวยจริงๆ Blue Eye Jet Dragon นะครับ Blue Eyes Jet Dragon นะครับผม อาจจะ สำเนียงเยอะไปหน่อยนะครับแต่ว่าผมพยายาม ออกเสียงนะครับให้เหมือนเจ้าของภาษานะครับผมไม่ได้กระแดะนะครับ Blue Eyes Jet Dragon นะครับ คนไทยจะเรียก Blue Eye White Dragon Blue Eye Jet Dragon ก็เรื่องของเขาครับผม ไป เดี๋ยวผมมาสรุปนะครับ แต่ก่อนอื่นเรายังเหลือนิดนึงหนึ่งซองนะครับ โอเค บวกหนึ่งโปรโม ไป ตัดเลย จากข้างหลังดีกว่า <laughs> โอ้ท่าเยอะเหลือเกิน เอาเป็น Blue Eye Jet Dragon แบบ Ultra Rare นะครับ Ultra Rare หรือคนไทยออกเสียงว่า อันต้าเล อุลต้าเล โอเค เมื่อกี้ได้ Ultimate นะครับ แต่ในซองโปรโมนี้ผมได้เป็น Ultra Rare นะครับ Blue Eyes Jet Dragon นะครับผม โอเคนะครับ ผมก็เปิดหมดแล้วนะครับ ทุกซองก็ปรากฏว่าก็พอใจครับ ผมได้หมดอยู่แล้วครับ เกลือไม่เกลือมันอยู่ที่ใจครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปสรุปนะครับว่าได้การ์ดอะไรบ้างที่เป็นฟลอยนะครับผม โอเคครับ ผมมาสรุปนะครับว่าผมได้อะไรจากกล่องนี้มาครับ ในระดับที่เป็นฟลอยขึ้นไปนะครับ นี่ครับใบแรก เดี๋ยวเริ่มจาก super rare ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นใบนี้นะครับ ดัก เวทมนต์เจ้านก ไม่รู้จัก monster พฤติกรรมนะครับ monster Lynx monster super rare นะครับ แล้วก็ Illusion of Chaos นะครับ เป็น super rare เหมือนกัน แล้วก็ Blue Eyes Tyrant Dragon นะครับ super rare หมดเลย ได้ super rare 6 ตัวนะครับผม ต่อไปเป็น Ultra Rare นะครับผม นี่ตัวหน้าปกเลย Dark Monster of Chaos นะครับผม นี่ก็เป็น Blue Eyes Jet Dragon นะครับ Ultra Rare นะ ตัว Dinoruffia โอเค Ultra Rare นะครับ ได้ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ระดับ Ultimate Rare นะครับ Blue Eye Jet Dragon เรื่องความ rare เดี๋ยวไปดูย้อนในคลิปที่ผมเคยทำได้นะครับ อันนี้เป็น Secret Rare นะครับ เป็น Lynx Monster Lynx 2 นะครับ แล้วก็นี่นะครับ Guardian Chimera นะครับ เป็น Holographic Rare โอ้ยรู้สึกชอบจริงๆ ความวิ่งวับนี้โอเคครับก็สรุปก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเจ้ากล่อง Booster Pack นะครับ เป็น Booster นะ Battle of Chaos นะครับ โอเคก็วันนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนนะครับพ้นจากวิกฤตโควิดแล้วกันนะครับผมโอเคสวัสดีครับ